ต่อด้วยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่จังหวัดนราธิวาสครับ จังหวัดนราธิวาสจัดกิจกรรมอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาส นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ร่วมใจทำความดีบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เก็บกวาดขยะตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสหรือวัดเขากงศาสนสถานสำคัญของจังหวัดโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงครับทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อให้ราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจากทุกภาคส่วนได้มีโอกาสร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งยังเป็นการรวมพลังแห่งความจงรักภักดีรวมพลังทำความดีรวมพลังความสามัคคีที่หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวของชาวจังหวัดนราธิวาสครับ